ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่างผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหน
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดแอป ที่เขาทำเอ่อพวกนี้กันครับนี่ อันดับแรกที่เราต้องมีแอปอันนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครไม่รู้วิธีโหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกชื่อแอปไว้ท้ายคลิปนะครับผม อันดับแรกถ้าเราถ้าใครมีแอปแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ ปกติมันจะเป็นสีขาวให้ครับ ปกติมันจะเป็นสีขาวให้ ปกติมันจะเป็นสีขาวให้นะครับผม แล้วเราก็เลื่อนกดไปที่ที่ฟันเฟืองนะครับ กดไปที่ฟันเฟือง แล้วก็ กดเลือกธีมนะครับ กดเลือกธีม นี่ครับข้างบน แล้วก็กดอันกลางๆครับ ตอนแรกจะเป็นอันข้างบนครับ เป็นสีขาว แล้วเราก็มากดอันตรงกลางนะครับ มันจะเป็นสีดำให้นะครับ เดี๋ยวเราโฆษณาไปหนึ่งครับ นี่ครับ กดสีดำแล้วก็กดตกลงครับ แล้วก็กดย้อนกลับครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า ตัวเปลี่ยนเสียงนะครับ นี่ครับ ตัวเปลี่ยนเสียง แล้วกดไปรูปที่รูปที่รูปเพลงข้างบนครับ ตรงข้างๆไมค์นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกเอ่อวิดีโอที่เป็นเสียงเพลงที่ที่ทุกคนอยากได้นะครับ ส่วนใครที่มีมีเพลงอยู่แล้วก็กดได้เลยครับ แล้วก็กดได้เลยครับ แต่นี้ของผมเป็นวิดีโอแบบมีเสียงไง ผมไปเอามาจากใน YouTube นะครับ ก็รอครับ รอมัน กำลังแปลงเสียงนะครับ รอแปลงเสียง ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนผมขออภัยด้วย นี่ครับ รอ รอ รอก่อนนะครับ แล้วเราก็หาทางที่มันเป็นคำว่าใต้น้ำนะครับ แล้วเราก็รอจังหวะนะครับผม รอจังหวะนะครับ รอจังหวะแล้วเราก็กดได้เลยครับผม ง่ายๆครับ โอเคครับ พอเราได้แล้วเราก็มากดตรงนี้เลยนะครับผม กดสร้างไปครับ แล้วก็รอครับผม รอรอครับ รอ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  จริงๆเราไม่ต้องกดสร้างก็ได้นะครับ เราแค่กดหยุดบันทึกคลิปนะครับ แค่เรากดหยุดบันทึกวิดีโอนะครับ หยุดบันทึกหน้าจอแค่นั้นก็ได้แล้วครับผม รอครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
I just wanna be somebody to someone. I wanna be somebody to someone. Another nobody to know. I wanna be somebody to someone.